แล้วก็ติดนะทุกคน มาตานี้ต้องได้กินไก่ เพราะว่าเรามาแบบ เหนียวแน่น
ตีหนึ่งข้างล่าง
และ โหด
เฮ้ยตัวเดียว
นำไป
ไอ้สองตัวสองตัว
ไม่สมุดดัก
สองตัวสองตัวมันแยกกันล่ะ
ลงชั้นสองนะ
หันหลังหันหลังให้ศัตรู
ครับ
บอกมูมึงลงมา บอกมูมึงลงมาจากสูงๆ
สุดจัด
บอกมูมึงลงมาอย่า
มันเฮ็ดมัน
คักแท้คักแท้ คักแท้
ดูแล้ว
เฮ็ดเขาแห้งแท้
ของแท้ของแท้เป็นของแท้ เฮ้ยมันไปใช่เหรอ
เด่นสนุกก็ได้ เด่นสนุก
มาแอบทำไมอยู่นี่หนู
สนุก
ไม่ต้องรอเพื่อนมาค่ะ
ทำไมหนูแอบละหนู
ตอนนี้เอาอย่างเล่นก็ได้แล้วอาจารย์ มีคนปีจัดการ
นั่นเนาะ
<laughs> ไม่ไหวป่ะพี่ สวย เกิดอะไรขึ้นประตูขึ้นมาแล้ว
เอาไว้ เอาทุนทีมหรอก เดมพูดเลย <laughs>
สวยสวย
ตอนนี้เราก็เก็บของนะ เราจะไม่ทำอะไร
เก็บเผื่อด้วยเดี๋ยวขอ
เราเก็บของอย่างเดียว no
เป็นการว่า มันดูดมากเลยแบบพวกนี้
ยานเดียว มันเห็นซื้อฝนปีมันก็พอแห้งแล้วตัว
<laughs>
โดนกำลังแกครับ โดนอยู่แล้ว เจอยูทูบเบอร์อีกแล้ว
จะล่าง
Watch out!
ไปเป็นมันครับ
อ๋ออยู่ทางพุ่นเหรอ โอเคค่ะ
จุบกันเลยหรอพ่อเนี่ย จะเอ๊ะ
มันอยู่ทาง
ครับนี่
พุ่นบ่อ้าย
เสียงเท้าด้านหน้าอาจารย์
สวยค่ะสวย
เฮ้ย สองตัว
สวย
น้องมาจ้ะ
เอาไปสองตัว
ของหน่อย
มีตัวโดดลงพุ่น
อินโฟได้อยู่นี่เด้อ
มีคูณสี่นะครับตรง
บ่ได้มาวะ
อินสีมีเยอะแยะเลยครับผม
เดี๋ยวมันไปซะละ
เฮ้ยมีตัว
เอ้าตัวแลนนี่ตัวมันแลนไปซะละโอ้ย
มาเลยอ้วน เสร็จโจรแล้วอ้วน
นี่ยินเสียงมันแต่ไกลๆพุ่นน่ะโอ้แนมบ่เห็น
เออ
อ้าป้าบักนี่คือแม่นแท้
ไม่รู้
ก็ยิงมาแต่ไกลเลยนะ
ป๊าด เออแม่นอ้าย พู้นทางบ้านฟ้า
Marked a location.
ฟ้าวะ
บ้านฟ้าหรือเสา ไฟ
Watch out!
เออนั่นแหละ โคตรแม่นอะ
ล็อกอยู่แต่ไม่เห็น
มัน เล่นลงมาอีกชั้นหนึ่งนะ
เออ อ่ะ
มันแล่นขึ้นมันแล่นขึ้น
Watch out!
เอามันเฮา
ไปแล้วตัวเปิดพนมเปญ
ปื๊ด
เอ้ย
ป้าดอกเบียบคมเหรอ
สู้ข้างสิไปนำเขาดิไปสู้
โอ้คม
โอ้ โอ้ว้าว ว้าว
จอยาง
รถจะระเบิดครับพ่อ
Thank you.
อุ้ยอุ้ย
Help!
เออ
โอ้
เออ
Marked a location. Marked a location.
อยู่หลังต้นไม้ครับ
ถึงแล้ว
ห่วย
โอเค
1-4 บ่ได้เด้
อยู่หัวอะไรแต่
Thank you.
คือคุมแม่นเหรอ ไปวิ่งแล้ว
Watch out!
มันโปมันโป
วิ่งลงถนนครับ เจ็บแฮะ
นอนบ่นอนนิ่งบ่ เดี๋ยวสินอนล็อกให้
นี่มองใดอะ
เปิดไปแล้ว
โอ้ยมันคือแม่นแท้
โคตรแท้
เอามันคมเหรอ
โคตรแท้
ว้า
เดี๋ยวกลับไป
โหดแท้โอ้ยขี้เกียจไม่เอา
Watch out!
เออ <laughs> โอ้ยถ้าบ่ได้นอนนี่สิเฮ็ดคักๆ
มันคือ
ใช่เหรอ
วิ่งลงเนิน
สู้เขาได้เลียด
ครับเขาจะได้อยู่
สู้เขาได้เลียด เออ
แหม
เออเป็นจังไดเป็นจังไดเทเอา
Thank you.
เดี๋ยวตัวเปิดพนมเปญ
เออ
ในทางพุ่นก็มีเด้
ไปเอา สร้างเป็นแท้ สร้างเป็นแท้ นั่นเหลียวจังหลายบาดนี่
จาน เยอะ
<laughs> เอาอีก เอาอีก ขออีกสักหลองหน่อย เฮ้ยทั้งนั้น
เอ้ย
เอา
ครับถึกเลย
หายเจอเมือบ
Awesome. Awesome.
รถป่ะ
น้ำมัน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 
ต้อง ต้องอาจารย์
น้ำมัน
เรื่องมันโอเคเหรอวะ
มันโง่กลับมาละไอ้
เออ
มันกำลังสิโง่กลับมา
เท่โพด
มันกำลังโง่ขึ้นเนินเดี๋ยวเขาดักเทิงเนินเลยไอ้
รถโอเค
โอ้รถก็เท่แท้มอน โอ้ ไม่ใช่อะไร
พี่มันอยู่ฟังพี่
Watch out!
จอด
Watch out!
ฟังพี่
อยู่ทางฝนปี
เป็นแต่รถมันจอด
อ๋อ อ๋อ อ้อมบ่ ถือมัน โอ้
ไปเชื่อหรอวะ
เจ็บแห้ง อยู่ไหนอะน้อง
เอ้ยมันเหลือตัวเดียวตัวละ
เออ
อยู่ในบ้านเลย
อยู่ข้างล่างมั้ง
แม่น
มันหลุดเลยลงไปตาราง
เงียบกริบเลย
เอ็กเทเกอร์มือหนึ่ง น่าจะอยู่ข้างบนนะ โอ้ยเขาละนอนถ่าเขาเลย
มันอยู่ใช่อ่ะ
แต่มันก็สูงเลย
อยู่บันได <laughs> อยู่ข้างในขึ้นบันไดไปชั้นสองเห็นเลยขึ้นว่า
หยุดซ้ำผมออกแล้ว
เออ
เออ
สันตุลนอ
We are number one.
จริง
Victory belongs to us.
เอาหายตัว โอ้ยเสียดายรถเขา
เอา
<laughs>
เอา
<chuckles>
เอา
ขึ้นมาได้บ่ขึ้นมาได้บ่
เป็นอยู่นี่แหละ วายโต
จบลงไปนะฮะสำหรับเกมมันๆของพวกเรา เล่นตามสไตล์เท่าที่เฮ็ดได้ บ่เร้าใจแต่ก็เป็นตาเบิ่งอยู่ซั่นแหละเนาะต่อติดตามชมตอนต่อไปครับผมสวัสดีครับ